ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ไคจูก็มีความจำเป็นจะต้องมาที่ออฟฟิศที่ทำงานอยู่นะคะไคจูอยู่ตรงเซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวขากลับจะรีวิวรถ Cab นี่หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันว่ารถเป็นยังไง บริการเป็นยังไง เคยนั่งมาแล้วครั้งหนึ่งแหละ แต่ว่ายังไม่ได้รีวิว คือคิดว่ามันดีนะ ในช่วงโควิดแบบเนี้ย มันดียังไงเดี๋ยวไปดูกัน ค่ะเมื่อกี้ก็ทำการ book กับเขาจะเป็นจุด reservation นะคะ ตรงตรงโน้นจะเป็นน้องผู้หญิงตรงนู้นตอนนี้อยู่ในรถละ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในรถให้ดูว่ามันดียังไงในช่วงโควิด ก็คือมันจะมี partition กั้นด้วยระหว่างคนขับกับ อ่าผู้โดยสารซึ่งเอาจริงๆปะมันรู้สึกปลอดภัยทั้งผู้โดยสารแล้วก็ทั้งคนขับนะคะ อันนี้ข้อดีของเขาก็คือเขาไม่รับเป็น cash นะคะ เขารับเป็นเครดิตกับโอนเออก็คืออันนี้ค่าบริการก็จะพอๆกับแท็กซี่ปกติเลย ราคาพอๆกันเลย จริงๆแล้ว แล้วถ้ามี discount ก็ต้องถามจุด reservation ว่าเขามีส่วนลดอะไรยังไง บางทีมันจะมีส่วนลดแบบตามเครือข่ายมือถือต่างๆ เนาะก็โอเค เดี๋ยวรีวิวให้แล้วก็เท่านี้ก่อนจะได้ไม่รบกวนคนขับมาก ไม่รู้คนขับเขาได้ยินหรือเปล่านะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ